สวัสดีได้จ้าพบกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan มาค่ะ กาแฟบ้านสวนนำกัน เพื่อนๆก็คือมีแต่ความสุขมื้อใหม่วันใหม่นะจ๊ะเด้อสดชื่นสดใสกันทุกคนเลยค่ะผู้เริ่มมีเวลาก็มากินกาแฟนำกันค่ะ อากาศตอนนี้กำลังสดชื่นค่ะ ฝนตกแดดออก เวลาฝนลงก็เป็นอีกบรรยากาศนึงค่ะเนาะสดชื่นคือกัน เบิ่งล้างเบอร์ยางโอ้ยสะออนเบอร์ยางเขียวค่ะ หลังฝนตกหยุด แดดมาออกก็เป็นอากาศอันร้อนเลยเด้อค่ะวันนี้ สดชื่นอีกแบบหนึ่งค่ะ สว่างไสวเนาะค่ะเนาะฝนตกมันมืดว่างั้นเดี๋ยวไปครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาก็แต่ก็สดชื่นค่ะ เบอร์ยางก็เขียวชอุ่มพี่นกก็ร้องเพลงเนาะค่ะเนาะสัตว์ปีกมีความสุข หลังฝนตกเพิ่นสิชอบออกมาเยอะว่างั้นเถอะปะออกมาหาอยู่หากิน ทั้งพี่นกทั้งกระป๋อมค่ะ มีหมดขี้กระป๋อมกาบ้านเฮานะคะกันเยอะเด้อค่ะกล้องเอ้ยตุ๊กตาจักเป็นแต่อัดไปอัดมาแล้วตัดค่ะเอ้ยก็เป็นลบเพิ่นออกมันต้องใส่ memory เพิ่นเต็มต้องเข้าไปอีกอันลบ memory ออกเนาะค่ะเนาะอัดแล้วเพิ่นตัดก็บ่ว่าดอกค่ะก็มันเป็นอันเพิ่นว่าเสร็จแล้วมันอ่ะคิดบ่ออกซะมึงแม่คิดบ่ออกก็เว้าบ่ออกเด้อค่ะก็บ่ได้เว้าตัวนี้อ่ะกินกาแฟต่อก็แล้วกันอาหมูน้อยไอ้บุญรอดกับน้องบุญหลายมาแล้วอูดๆอยู่ข้างนอกฮัลโหลไปกันแล้วค่ะย่างแล้วย่างเลาะแล้วอ้ายปล่อยเพิ่นออกจากเหียนออกจากอันมองกงเพิ่นอยู่นอนกล่องเลยค่ะเว้าเรื่องไอ้บุญรอดกับน้องบุญหลายค่ะพากันนอนกล่องกล่องส่งวัสดุนะพัสดุนะคะเพิ่นอายเอ้ยแล้วเพิ่นเอาออกมามันก็กล่องก็บักใหญ่พากันไปนอนม่นกันอยู่ค่ะอันเตี่ยวหัวกับเตี่ยวหางเสื้อกันเอ้ยแล้วขึ้นอยากหัวบัดนี้แฟนไอ้ตุ๊กตาแล้วไปเอากล่องอันของมักเนตรอนของซัมซุงกล่องใหญ่นะคะแล้วไปวางเอากล่องวางปั๊บเต้นขึ้นปั๊บนอนมาก็นอนเลยสงสัยเพิ่นน่ะเป็นคล้ายๆอันมองยินเพิ่นเนาะค่ะเนาะวันนี้ก็พากันย่างเลาะสวนนะคะบัดนี้ กลางเว็นนี่ปล่อยได้ค่ะแต่ว่าตอนกลางคืนนั้นบ่ได้ต้องเข้าคอกอ้ายก็เอาเข้าไปเหนือเฮือนนี่ค่ะอีตนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็คืออีโตนี้เด้อค่ะว่าเรื่องอุบัติเหตุอันหมูสามตัวอันที่หนีตายนะคะตายตายตัวนึงอีกตัวนึงแล้วคืนมาอีกตัวนึงหันจักไปก็เลยจักตายเพราะว่าคนจับได้แล้วเพิ่นเอาไปเลี้ยงต่อก็โชคดีไปเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่คืนมามีสามตัวคืนมาตัวเดียวคือไอ้บุญรอดตัวใหญ่แล้วเด้อค่ะเดี๋ยวนี้ตัวใหญ่อันน้องบุญหลายยังตัวน้อยอยู่แต่ก็น่ะเริ่มใหญ่แล้วค่ะมื้อเช้านี่ตื่นตั้งแต่เช้ามนออกจากกรงอันคอกเพิ่นน่ะค่ะคอกไม้ที่เพิ่นเอ็ดไว้วันนี้โตผู้เจ้าแล้วเมื่อวานนี้ออกได้อยู่เนาะค่ะมื้อตอนเช้ามื้อนี้เพิ่นโตเพิ่นใหญ่ขึ้นออกได้ครึ่งนึงค่ะเบิ่งฮ้องเออก็นึกว่าอันหมาแต่ละกัดเพิ่นพากันไปเบิ่งเพราะว่าอันอันหมูน้อยอันน้องบุญหลายหันออกมาได้ครึ่งโตแล้วพี่บุญรอดนั้นเอาจมูกหั้นน่ะดันดันทางก้นน่ะค่ะคืออยากช่วยดันเนื้อออก <laughs> ก็เป็นตาอยากหัวอยู่เด้อค่ะความอันช่วยเหลือของเพิ่นดันเนื้อออกแต่ออกบ่ได้ค่ะเพราะว่ามันโตทางท้ายแล้วมันฮัดไปมันเลยอันนั้นแล้วก็เลยช่วยเพิ่นเอาอันเอาอันทางหัวเพิ่นมนๆๆเพิ่นก็กลับคืนก็เลยออกได้ก็นึกว่าเป็นแต่เลยเด้อค่ะก็นึกว่าหมากัดตกกระจายกันหมดวันนี้พากันไปแล้วค่ะจะนอนกันแล่นสำรวจที่ไก่ก็ตามไปเป็นขบวนเนี่ยค่ะไก่บ้านสวนเนี่ยค่ะพี่หมูไปไก่น้องไก่ก็ตามไป <laughs> มาอยู่ข้างๆกันนี่มานี่ค่ะนี่มานี่แล้วมาทางต้นมะม่วงแล้วดีมีหมู่เนาะค่ะเนาะมีมีหมู่ได้อันได้คุยกันว่างั้นเถอะป้าไอ้บุญรอดกันนะก็เลยมาเป็นไอ้บุญรอดกับน้องบุญหลายค่ะไปหน้าบ้านแล้วค่ะ หมดไปแล้วอีกถ้วยหนึ่งของมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ทางบ้านเอิ้น Tutaphafan นี่มันเป็นบุญประจำปีเด้อค่ะ เพิ่นเอิ้นบุญเดือนสี่ ปกติกองเลงเนาะค่ะเนาะตีกลองแล้วก็มีการนั้นร้องรำมีการฟ้อนเลาะ แล้วก็ไปเฮียนหั้นเสื้อเฮียนนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีการกินเหล้าขาว มันเป็นประเพณีค่ะ จนฮอดหลังวันที่สิบเอ็ดพุ่นน่ะค่ะ ก็สามสี่สามมื้อเนาะค่ะเนาะมื้อนี้วันที่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสามสี่มื้อว่างั้นนะปะก็เป็นงานบุญนะคะอันจากหมู่บ้านต่อหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะม่วนนะคะนำเนือบ้านนั้นก็บ่มีเพื่อเว้าเพื่อผู้เลยทำงานหนักๆก็ผ่อนคลายก็ช่วงนี้ก็ปล่อยเต็มที่จักเต้นจักเต้นก็เพลงพันโอ้ยเพลงมีแต่เพลงมันๆบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะเห็นแล้วก็ม่วนตามค่ะก็คือมีความสุขว่างั้นนะปะก็บ่ตีดอกค่ะเนาะบุญประจำบ้านบุญประจำหมู่บ้านสิค่ะก็ม่วนๆค่ะคนก็มาแต่ทางไกลเด้อค่ะคนก็มาอันแต่ทำงานเนาะค่ะเนาะลางคนกันลางคนก็มาช่วงบุญเดือนสี่ลางคนก็มาช่วงสงกรานต์แม่นบ่ค่ะมันเป็นประเพณีก็แล้วแต่ว่าช่วงเดือสะดวกของงานเฮาเนาะค่ะเนาะอ่ะกาแฟมื้อเราก็เอ้ยแห่งไซให้ฟังม่วนๆตามวิถีชีวิตอันบ้านสวนเนาะค่ะเนาะว่ามีแต่เลยแด่ก็อ้ายเอ้ยก็ไปสองคืนแล้วเด้อค่ะม่วนปานนั้น <laughs> ก็บ่ตีเนาะค่ะเนาะจะหามเข้ามานี่เด้อค่ะนี่เพิ่นก็ได้เมื่อวานนี้ก็เข้ามาแล้วก็ออกไปอีกมันก็เป็นหมู่เพิ่นก็ม่วนซื่นหูแซวเพิ่นว่างั้นเด้อปะเออตุ๊กตาก็ขอบคุณหลายๆที่เพื่อนๆมากินกาแฟนำเอ้ยนะจ๊ะเด้อก็อยู่นำบ้านสวนก็มีแต่ความสุขแล้วก็พ้อกันนั้นคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ